ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment เสนอ
แหม่เช้าเช้าบรรยากาศที่นี่ดีจังเลยอ่ะ เอ๊ะพี่น้ำผึ้งอยู่บ้านหรือเปล่านะ พี่น้ำผึ้งคะ ยูฮูจุกรู
เอ๊ะนกที่ไหนมาร้องนะ
พี่น้ำผึ้งไม่ใช่นกค่ะน้อยเอง
น้อยนกเหรอ
ไม่นกค่ะพี่พึ่งไม่สิริมงคล
นกน้อย มาแล้วเข้ามาเลยไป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 
ขออนุญาตเข้าบ้านนะคะ
เข้าเลย เออ
ล่ามหมาหรือยังมินิเจอร์ตัวนั้นของพี่พึ่งดุมากเลยอ่ะ
มาเลยเข้ามานี่
เย็นสบายเลยค่ะ
บ้านพี่เป็นยังไง
อืมน่ารักจังเลยอ่ะ
อืม อ่ะนี่ เอาเลยเลยเลยกินกาแฟ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะนี่ถ้าให้ดีนะคะพี่น้ำผึ้งค่ะขอเป็นแบบว่าปลาต้องโกะขนมปังปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ปกติ ฮะ โหเยอะ
ไม่เรื่องมาก
เยอะเยอะเยอะเกินไปเยอะ
อ้าวเหรออืมแหมบ้านน่ารักจังเลยอ่ะกว้างโล่งโปร่งสบายเลยนะคะพี่น้ำผึ้ง
อืม อ้าวแน่นอนคนเรามันก็ต้องเลือกสรรสิ่งที่ดีๆสำหรับตัวเองอยู่เสมอ
แล้วนี่ดูอะไรอยู่คะเนี่ย
นี่กำลังดูนี่อยู่คือพี่กำลังดูเส้นทางที่จะไปเนี่ย
นี่อย่าบอกนะว่าเรากำลังจะไปที่เนี้ย
ต้องอุบเป็นความลับเพราะว่ายังไม่อยากให้คุณผู้ชมรู้
อ๋อได้ค่ะเอ๊ะเราจะหลงไหมคะพี่น้ำผึ้งลงทางด่วนตรงไหนอะ
อืม นี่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 
เดี๋ยวนะเอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวรีบกินกาแฟดีกว่าเนาะแล้วก็จะได้ไปเลยแล้วก็ตกลงว่าระหว่างนี้เนี่ยปิ้งขนมปังนิดนึงดีไหมคะลองท้อง
นะ ฮะ อืม ใช่ ถ้าเผื่อรีบไปก็ไม่ต้องปิ้งอ่ะนะอ่ะรีบๆกินเข้าซะ
อ่ะอิ่มแล้ว
ฮะ ไป
รู้สึกรีบมาก
ไปยัง ไปไหม
โอเคโอเค
เป็นยังไงน้อยคนเยอะไหม
เริ่มได้ยินเสียงแล้วด้วยค่ะพี่น้ำผึ้ง
เออนี่น้อยรู้ไหมว่าวันนี้เนี่ยนะพี่น้ำผึ้งเนี่ยจะพาน้อยมาชมการเชิดหุ่นกระบอกไทยระดับศิลปินแห่งชาติเชียวนะเฮ้ย
นี่นะคะแค่เราเดินผ่านประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะเห็นชื่อมูลนิธิปั๊บก็รู้เลยว่าพี่น้ำผึ้งต้องหมายถึงหุ่นกระบอกไทยของอาจารย์จักรพันธ์โปษยกฤตแน่เลย
อืม ถูกต้องแล้วคร
นี่นัอกจากจะเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วนะคะยังเป็นบุคคลดีเด่นของชาติปี
บ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อีกด้วยนะ
อ
เป็นืไง
มสมกับเป็นลูกหลานคนไทยนี่
อื ม
พี่จะบอกน้อยว่าการที่เราเข้ามาชมที่นี่เนี่ย
ค่ะ
หาโอกาสมาชมได้ยากนะแล้วเนี่ยนะเป็นการซ้อมนะไม่ใช่การเล่นจริง
อ๋อค่ะ
อ๋อ
อืม
เล่นจริงจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนอ๋อนี่ขนาดซ้อมเดี๋ยวเราต้องรีบไปดูเขาบอกว่านะทุกอย่างนี่นะวิจิตรการตามมาก
โอ้ผู้คนเริ่มเข้ามาแล้วค่ะพี่น้ำผึ้งอยากเห็นแล้วว่าเพราะว่าคราวนี้นะก็จะได้พบกับตัวจริงเสียงจริงของอาจารย์จักรพันธ์แล้วก็ยังจะเห็นความงดงามอ่อนช้อยของหุ่นกระบอกไทยด้วยเนาะ
อืม ใช่อืม
เฮ้ยอยากดูอยากดูไปที่รีบไปที่ไหนดีกว่า
ไปไป ไปเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อเสียงปี่และเครื่องดนตรีจากวงปี่พาทย์ชั้นครูระดับประเทศขับบรรเลงเพลงไหว้ครูแบบนี้ก็เป็นสัญญาณเริ่มต้นของการเชิดหุ่นไหว้ครูเบิกโรงก่อนการแสดงค่ะ ซึ่งผู้ที่จะออกมาเชิดไหว้ครูก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคะนอกจากอาจารย์จักรพันธ์โปษยกฤตนั่นเองค่ะ
จากกล่าวขับ จับตำนานเรื่องการสืบ
ในฉากแรกเป็นฉากการเสียกรุงครั้งแรกเป็นช่วงที่กรุงศรีอยุธยาตกเป็นเมืองขึ้นของเมืองหงสาวดีด้านพระมหาธรรมราชาได้ออกปรึกษาราชการ
ที่จะนำพระโอรส
กับขุนนางเพื่อขอแลกตัวพระนเรศวร
กลับคืนมานั้น
กับพระสุพรรณกัลยาค่ะ
น่าที่จักเป็นคุณแก่แผ่นดินเป็นอันมาก
ธรรมดา การศึก
สำหรับหุ่นกระบอกของอาจารย์จักรพันธ์นั้นสวยงามมากค่ะ ทั้งการขยับมือเคลื่อนไหวได้เหมือนจริงทีเดียว
นี่นี่น้อยที่สำคัญนะในส่วนของผู้ร้องผู้พากย์แต่ละท่านสามารถถ่ายทอดน้ำเสียงและอารมณ์สื่อสารผ่านหุ่นกระบอกได้อย่างดีทีเดียว ฉากที่สองเป็นฉากส่งพระนางสุพรรณกัลยาโดยฉากนี้นะคะเป็นฉากที่งดงามที่สุดและอาจารย์จักรพันธ์ก็เป็นผู้เชิดเองค่ะแต่จะสมบูรณ์ไม่ได้หากขาดบทประพันธ์คำร้องสำคัญที่อาจารย์วรรลพิษสดประเสริฐผู้เป็นลูกศิษย์ได้ประพันธ์ไว้ค่ะ
ไปเมืองพม่า จะไป ทางไหน
จะไป หงสา ไปอยู่ พา ราหงสาวดี
จากแล้วจำรักปักใจ ลา
พระเจ้าพี่นี้ทรงพระปรีชา รอบรู้ในตำราตำจุรลักษณะอย่างลึกซึ้ง
อันพญาหังตาวดี ของเราตัวนี้ เป็นไก่รายหนัก
ถ้าอย่างนั้น เมื่อพวกพนักงานพร้อมแล้ว เราเริ่มชนเลยดีกว่าพระเจ้าพี่
พี่น้ำผึ้งคะนี่เลยฉากนี้น้อยชอบมากเป็นฉากชนไก่ดูหุ่นไก่ชนสิทั้งกระพือปีกทั้งจิกกันอย่างสมจริงทีเดียวค่ะ
มึงบังอาจ ตีไก่พญาหังตาวดี ของกู ถึงตาย ไปเบื้องหน้า พวกขี้ข้า มันจะคิดกบฏแกกู เป็นมั่นคง ครั้นกูจะลุแกโทสะ ให้ข้ามันทิ้งเสีย
มาถึงฉากสำคัญคือยุทธหัตถีที่มีหุ่นช้างศึกลีลาท่วงท่าอย่างห้าวหาญช่วยกอบกู้เอกราชของชาติไทยซึ่งฝีมือการเชิดและทำหุ่นกระบอกช้างศึกขยับขาสะบัดหูไปมาได้อย่างเหมือนจริงแม้จะเป็นการซ้อมแต่ยิ่งใหญ่สมเป็นหุ่นกระบอกชั้นครูระดับศิลปินแห่งชาติจริงๆค่ะ
เรื่องราวหุ่นกระบอกของไทยเรายังไม่จบนะคะ พรุ่งนี้น้ำผึ้งจะพาไปชมหุ่นกระบอกไทยกันอีกแห่ง จะเป็นที่ไหนต้องขออุบไว้ก่อนค่ะ
มีข่าวฝากค่ะว่าการซ้อมการแสดงหุ่นกระบอกตะเลงพ่ายของมูลนิธิจักรพันธ์โปษยกฤตจะเปิดโอกาสให้ผู้สนใจเข้าชมฟรีอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยสามารถติดต่อขอบัตรเข้าชมการซ้อมฟรีได้จากมูลนิธิจักรพันธ์โปษยกฤตนะคะ
อ่ะถึงละ
เดี๋ยวก่อนพี่น้ำผึ้งพามาเลือกมอเตอร์ไซค์เหรอคะ
โอ้ยคิดได้เนาะนี่ไม่เห็นป้ายข้างบนเหรอด้านบนเนี้ยเขียนว่าบ้านหุ่นกระบอกไทย
ฮะ อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็เมื่อวานเราก็ไปดูหุ่นกระบอกมาแล้วไม่ใช่เหรอคะพี่น้ำผึ้ง
ไม่เหมือนกันเมื่อวานนะที่เราไปชมเนี่ยนะเป็นหุ่นกระบอกไทยระดับศิลปินแห่งชาติแต่วันนี้เนี่ยนะเราจะมาชมหุ่นกระบอกของนักศิลปะไทยที่เรียกว่าเป็นผู้ที่สืบสานงานหุ่นกระบอกไทย
อืม เหรอ
อืมคนละแบบคนละแบบ
ศิลปะฮะยังไงคะ
คิ้วมันติด
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่ามาขยี้ตีนกา
อ๋อ ป่า
โอ้
โอ้เห็น
เข้าใจละ
เห็นโผล่มาเลย ไป
งง
งงไป
หน้าเป็นงองูสองตัวอ๋อแต่ละ
บ้านตุ๊กตุนหุ่นกระบอกไทยตั้งอยู่ในซอยวิภาวดี หกสิบ ค่ะ ที่นี่เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์หุ่นกระบอกขนาดย่อมย่อมเป็นศูนย์แสดงงานรวมถึงแหล่งเรียนรู้ศิลปะการประดิษฐ์และอบรมการเชิดหุ่นกระบอกไทยอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าของบ้านพูดเสมอว่าเขาเป็นนักศิลปะแต่มีหัวใจหุ่นกระบอกค่ะ
พี่น้ำผึ้งขาพูดไปแล้วเนี่ยนักศิลปะท่านนี้นะคะสมกับเป็นลูกหลานไทยจริงๆเลยค่ะเพราะว่าทำหุ่นกระบอกได้ออกมาเนี่ยสวยงามอ่อนช้อยเลยค่ะพี่พึ่ง
อืม อือฮึ นี่น้อยรู้ไหม สวยงามเนี่ยเพราะว่าความรักแล้วก็ความตั้งใจนะของผู้ที่ทำอืม
สวัสดีครับคุณน้ำผึ้งครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนิเวศค่ะนี่น้องน้อยนะคะน้อง
ครับผม
ค่ะ
น้อยค่ะนี่พี่หนึ่งค่ะ
โอ้โหสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดี
น้อยน้อยหนึ่งหนึ่ง
เจอตัวเป็นๆงี้ขอถามเลยนะคะข้องใจมากเลยเพราะพี่น้ำผึ้งบอกว่าคุณหนึ่งเนี่ยเป็นนักศิลปะ
ครับผม ครับ
อืม
ทำไมถึงได้เรียกว่าเป็นนักศิลปะคะแล้วนี่เริ่มยังไงอะคะอยู่กับการแบบเริ่มต้นหุ่นกระบอกอะค่ะ
ตอบข้อไหนก่อนดี
ถามเยอะ
ถ้าถ้าบอกว่านักนักศิลปะคือหนึ่งมองว่าการที่คนเราจะเป็นศิลปินได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องมีการทุ่มเทแล้วก็มีการสะสมประสบการณ์มามากพอสมควรและสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือทำเพื่อประเทศชาติอย่างเต็มที่แต่หนึ่งเนี่ยยังยังไม่ใช่หนึ่งเพิ่งเริ่มต้นในการทำหุ่นกระบอกมาประมาณแค่สิบหกปีเองวันแรกคือมองแค่หุ่นกระบอกไทยเป็นแค่สินค้า
อืม
ทำเพื่อการค้าการขาย
ค่ะ
เพื่อต้องการรวยเท่านั้นเองฮะไม่ได้ว่าจะต้องสืบสานอะไรมากมายขนาดนักแต่ว่าพอวันหนึ่งได้เจอกับคุณใหญ่ชื้อสกุลแก้วซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านได้ให้อะไรบางอย่างให้กับเราคือการให้เป็นผู้ให้
ค่ะ
ท่านสอนเราโดยโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
อันนั้นแหละครับเป็นตัวแปรทำให้เรารู้สึกว่า เราเราน่าจะทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างนะ
อือหือ
ทั้งชีวิตไม่ไม่ค่อยได้ทำอะไรให้กับประเทศชาติเลยมีแต่กอบโกยมีแต่เป็นผู้รับอย่างเดียวฉะนั้นในการกลับคืนสู่สังคมน่าจะเป็นสิ่งที่ดีและคุณยายทำให้เราดู วันนั้นก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นผู้ให้มากขึ้น
ค่ะ
คนไทยเนี่ยมักจะเข้าใจกันผิดว่า หุ่นกระบอกกับหุ่นละครเล็กมันเหมือนกันจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันเลยครับหุ่นกระบอกก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า มีแค่ครึ่งตัวอย่างที่เราเห็นนะครับ
อ๋อ
ลำตัวมาทำมาจากกระบอกไม้ไผ่เขาก็เลยเรียกว่าหุ่นกระบอก
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆได้อาจจะอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากหุ่นจีนไหหลำเมื่อประมาณสักร้อยยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับนี่
ค่ะ
ค่ะ
คือหุ่นกระบอกแล้วต่อมาก็จะเป็นหุ่นละครเล็กซึ่งจะมีทรวดทรงองค์เอวเหมือนกับ
อืม
ค่ะ
ที่เราเห็นจากของอาจารย์โจหลุยนะฮะประมาณแบบ
ค่ะ
ค่ะ
นี้ฮะแต่ว่านี่เป็นตัว
ก็จะเต็มตัวขึ้น
ใช่ครับจำลองลงมาครับผมนี่จะเป็นหุ่นไทยประเภทสองประเภทหลังแต่ว่าก่อนหุ่นกระบอกและหุ่นละครเล็กมีอีกสองประเภท
ค่ะอันนี้ก็คือเต็มตัว ค่ะ ค่ะ
คือหุ่นหลวงแล้วก็หุ่นวังหน้า
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็ได้สาบสูญไปจากจากสังคมไทยแล้วแต่ว่ายังมีเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ซึ่งทางกรมศิลปากรแล้วก็อาจารย์ท่านต่างๆได้มีการอนุรักษ์เก็บเอาไว้ด้วย
ค่ะ
นี่พี่น้ำผึ้งคะนอกจากจะมีหุ่นกระบอกไทยแล้วนี่ยังมีหุ่นตุ๊กตุนตุ๊กตาด้วยนะคะเนี่ย่
อืม อ่ะฮะ ใช
ใช่ครับใช่
อ๋อ
อืม
หุ่นโซนนี้เป็นหุ่นที่พัฒนามาจากหุ่นกระบอกไทยอีกทีหนึ่งคือว่าเด็กๆเวลาเห็นหุ่นกระบอกไทยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่ามีผีสิงหรือเปล่ามันน่ากลัวใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยการที่เราต้องไปหาเด็กได้เนี่ยก็ต้องทำให้เขารู้สึกว่าใกล้ชิดกับตัวเขาคือตัวการ์ตูน
ค่ะ
แล้วเลยมีการดัดแปลงจากหุ่นกระบอกไทยนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
ให้มันเป็นลักษณะของตัวการ์ตูนแทนก็เอาใช้ดินธรรมดาแล้วมาปั้นหน้า
ค่ะ
ระบายสีแล้วก็เอาเสื้อผ้าของเด็กๆนะฮะมาใส่เท่านั้นเองครับ
อ๋อค่ะ
ก็สามารถเป็นหุ่นได้แล้ว
เป็นพวกเดียวกับเขาได้แล้ว
อ๋อค่ะ
ใช่ครับแล้วก็สื่อภาษากันง่ายๆไม่ต้องมานั่งแปลไทยเป็นไทยใช้ดนตรีแบบตัวการ์ตูนง่ายๆธรรมดาเอง
ได้มีการอบรมให้เด็กๆเนี่ยนะคะทำหุ่นกระบอก
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะคะแล้วก็สอนในการฝึกเชิดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับทุกๆปีนะครับประมาณสักเดือนเมษายนนะครับเราได้ผู้ใหญ่ใจดีจากกระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับในการเปิดอบรมการทำหุ่นกระบอกไทยแล้วก็การเชิดหุ่นกระบอกไทยเป็นแบบเขาเรียกว่าเต็มรูปแบบคือหนึ่งปีมีครั้งเดียวประมาณสักเดือนเมษายนประมาณหนึ่งเดือนเต็มนะครับทุกคนก็จะสามารถทำหุ่นกระบอกไทยในแบบโบราณได้แล้วก็สามารถเชิดหุ่นกระบอกไทยแบบโบราณได้และที่สำคัญวันจบการอบรมเนี่ยทุกคนจะได้ขึ้นเชิดหุ่นกระบอกไทยกับพวกเราณเวทีศูนย์วัฒนธรรมในการเชิดชูเกียรติคุณใหญ่เชื้อสกุลแก้วศิลปินแห่งชาตินั่นคือหนึ่งปีมีครั้งเดียวแต่ว่า
ค่ะ เดือนเมษายน
ช่วงเวลาใช้เมษายนแต่ว่าช่วงเวลาอื่น
จำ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 
ปิด
ๆครับ
อ
เทอมช่วงปิดเทอม
ผมเปลี่ยนเทอมใช่ครับแล้ว
ืม
ใหญ่
ก็ช่วงเวลาอื่นๆเนี่ยถ้าทุกคนอยากจะทำหุ่นกระบอกไทยนะครับแบบเล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้โดยที่แจ้งความจำนงมา
ค่ะ
ค่ะ
ล่วงหน้า
อ๋อเอ๊ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามีโอกาสได้ทำไหมคะพี่น้ำผึ้ง
ครับ
อ้าวแน่นอนสิ
ถ้าบอกว่าเด็กๆทำได้เนาะ
อืม
ผู้ใหญ่ก็ต้องทำได้
เรา ใช่อ๋อก็อยากจะลองอะค่ะ
ครับผม นะครับวันนี้ก็จะมีการทำหุ่นกระบอกไทยตัวจิ๋วๆซึ่งจะเป็นตัวแรกในชีวิตของพวกคุณ
อ๋อใช่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะไม่เคย
กว่าจะออกมาเป็นหุ่นกระบอกไทยที่ให้ผู้เชิดได้เชิดด้วยท่วงท่าลีลาอันอ่อนช้อยงดงามขั้นตอนการทำต้องใส่ใจมีความละเอียดอ่อนและประณีตมากๆค่ะที่สำคัญนะคะไม่มีอะไรภูมิใจไปมากกว่าการได้ทำหุ่นจากสองมือของเราเองอีกแล้ว และตอนนี้นะคะน้ำผึ้งกับน้อยก็พร้อมจะไปฝึกเชิดหุ่นกระบอกกันแล้วล่ะค่ะ
คุณหนึ่งบอกว่าครูชื้นสกุลแก้วศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหุ่นกระบอกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผู้เป็นครูได้บอกไว้ว่าการเชิดหุ่นกระบอกจะต้องเรียนและรู้จักท่ารำแต่ละเพลงให้ได้และสิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องรักมีความมานะพยายามเชิดหุ่นให้สวยให้ดีที่สุดเพราะหุ่นไม่มีกฎเกณฑ์เชิดให้ได้จังหวะและอารมณ์ตามบทเท่านั้นเองค่ะ คือที่มันทำแรงเพราะจริงๆมันหนักเหมือนกันนะคะคุณ
ขึ้นลง
ใช่ครับใช่ครับ
หนึ่ง
อ่า
โอ้โหนี่พี่น้ำผึ้งขา
ฮะ
ขนาดเราลองแบบเชิดแบบไม่มีดนตรีอ่ะยังยากอย่างนี้เลยเนาะถ้าใส่ดนตรีจะเป็นยังไงบ้างพี่น้ำผึ้งคิดว่ายังไงคะ
โอ้โห โอ้โห ไม่อยากบอกเลยว่าเป็นโจ๊ก มันยากมาก
อืม โอ้
ไม่อยากเซด
แต่พูดไปแล้วเนี่ยก็ยังอยากที่จะเรียนต่อนะคะคุณหนึ่งเพราะว่าอยากจะแบบว่าเนาะเนี่ย
อืมใช่อยาก
ตอนนี้ได้ท่าน้องใบเตยมาละ
อยากเรียนค่ะ
<laughs> พี่น้ำพึ่งมีอะไรจะให้คุณหนึ่งฝากคุณผู้ชมผ่านตัวหุ่นใช่ไหมคะ
ค่ะฝากเลยค่ะ
ครับผมสำหรับงานศิลปะหุ่นกระบอกไทยแล้วนะครับเราอยากให้เยาวชนทุกๆคนแล้วคนไทยทุกๆคนนะครับหันมาสนใจไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหุ่นกระบอกไทยเสมอไปเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าให้คุณรู้ถึงความเป็นไทยเท่านั้นเองนะครับและสำคัญนะครับสิ้นปีนี้นะครับเราจะมีการแสดงหุ่นกระบอกไทยร่วมสมัยเรื่องพันท้ายนรสิงห์
ค่ะ
The Musical
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอยากดู
ซึ่งเป็นการแสดงหุ่นกระบอกไทยสมัยใหม่เราเชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์จะทำให้ทุกคนรักชาติมากยิ่งขึ้น
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
อยากดูจังเลยเออเอยเออเออเออเอยอยากดูจังเลย
นี่เขารอท่าจบแล้วจะสวัสดีแล้วอ่ะ <laughs> นี่เขารอประกบมือแล้วพี่น้ำพึ่งวันนี้เวลารายการหมดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวไม่มีปีมีคุยพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่าการแสดงหุ่นกระบอกของมูลนิธิจักรพันธ์โปษยกฤตมีชื่อเรื่องว่าอะไรระหว่างพระอภัยมณีหรือตะเลงพ่ายทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรมาตามที่อยู่นี้ผู้โชคดีห้าท่านจะได้รับของรางวัลจาก The Trust ในเครือ Q House ค่ะ